พามาดูงานต่อเติมนะครับ ด้านหลังบ้านนะครับอ่า เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูก่อนเลยนะครับว่าการหาแนวตรงนะครับจากบ้านเดิมเราใช้วิธีไหนนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากจะต่อเติมบ้านด้วยตนเองนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ใช้ น็อตหรือว่าตะปูก็ได้นะครับ ตอกที่ผนังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขีดไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาระดับ เพื่อนๆเห็นไม้นู่นไหมครับ อันนู้นเราถ่ายระดับไว้แล้วนะครับ แล้วก็ยิงไม้ คือทีเนี้ย เวลาที่เราดึงเอ็นไปเนี่ยมันจะได้ระดับเดียวกันหมดนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีไม้ขวางอยู่ทุกต้นเลยนะครับ อันนั้นคือเราถ่ายระดับไปแล้วโดยการใช้ สายระดับน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเลเซอร์เพื่อนก็ใช้เลเซอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันตอนวันมันมองไม่เห็นนะครับ ก็จะถ่ายไว้โดยรอบนะครับ ที่เราจะเอาระดับไว้อ้างอิงกับพื้นอ้างอิงในการก่ออิฐนะครับ แล้วเราก็จะใช้เอ็นนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อดึงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ เวลาที่เราดึงเนี่ย เราดึงไปพาดบนไม้ตัวนู้นนะครับ ที่มีน็อตตัวนู้นเห็นไหม ที่มีน็อตนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะดึงเอ็นผ่าน นี้เราจะดึงเอ็นไปพาดไม้ที่เราทำระดับไว้แล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆกลับมาดูตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันตรงกับบ้านเดิมหรือเปล่านะครับ เราต้องค่อยๆดันเอ็นเข้าไปนะครับ ค่อยๆดันเอ็นฝั่งนู้นเข้าไปนะครับ ให้เพื่อที่จะให้ตรงนี้มันเกลี่ยเกลี่ยแตะๆให้เป็นแนวตรงตามเอ็นนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการหาแนวเดิมกับตัวบ้านนะครับ แล้วก็ยิงน็อตไว้นะครับ แล้วก็ขึงเอ็นอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้เรา ก็จะได้เอ็นฝั่งนั้นนะครับ แล้วตัวเนี้ยมันมีบ้านเดิมอยู่แล้ว เราก็ทำวิธี โดยการวัดจากตรงนี้นะครับ วัดจากนี่นะ มาให้ได้ระยะที่เราต้องการนะครับ เพื่อที่จะให้ตรงศูนย์กลางนี้ผมก็ใช้ถ่ายไปนั่นแหละ แล้วก็วัดมามาลงที่ไม้นี่นะครับ ให้ตรงนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจหลักการตรงนี้ เพื่อนๆก็จะมีวิธีการทำงานยังไงก็ได้ให้มันออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะได้เส้นนี้เราก็จะวัดจากกำแพงไปเหมือนกันเราก็จะขึงเอ็นไว้ ทีนี้มันก็จะได้แนวฉากกับตัวบ้านนะครับ อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับว่าบ้านที่เขาทำไว้ก่อนนะมันได้ฉากหรือเปล่าด้วยนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องต่อเติมบ้านเราก็ต้องต่อไปกับตัวอาคารเก่านะครับ ก็ประมาณนี้ คือวิธีการหา แนว บ้านเก่านะครับ ในงานต่อเติม